สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องปืนซุ่มยิงที่น่าสนใจมาก ๆ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ Remington M สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ESR ค่ะ
ครับผม
คือเหมือนกับว่ามันเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก เอ็ม ยี่สิบสี่ เดิมเอ่อเพื่อแก้ปัญหาเก่าๆ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องระยะยิงกับอำนาจหยุดยั้งใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือความต้องการในสนามรบยุคใหม่เนี่ย มันต้องการอาวุธที่เอ่อต้องแม่น ต้องทน แล้วก็ต้องยืดหยุ่นมาก ๆ ด้วย
อือฮึ
ซึ่ง เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็เหมือนเป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยครับสำหรับการยกระดับปืนซุ่มยิงให้ทันสมัยขึ้น
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยดีกว่าค่ะ เรื่องกระสุน คือเปลี่ยนจากเซตจุดหกสอง หรือจุดสามศูนย์แปด เดิม มาเป็นจุดสามร้อยวินเชสเตอร์แมกนัม
ครับผม จุดสามร้อยวินแม็ก
ผลที่ตามมาชัดๆ เลยก็คือ ระยะยิงหวังผลที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก จากประมาณ แปดร้อย เมตร กลายเป็น พันสองร้อย เมตร อันนี้ถือว่าเปลี่ยนเยอะเลยนะคะ
โอ้โห ใช่ครับ เยอะมาก ระยะ พันสองร้อย เมตรนี่มัน เอ่อ มันเปิดโอกาสทางยุทธวิธีใหม่ ๆ เลยนะครับ พลซุ่มยิงก็อยู่ในจุดที่ปลอดภัยขึ้น
อ่าฮะ
แล้วตัวกระสุน สามร้อย วินแม็กเองเนี่ย อำนาจหยุดยั้งมันก็สูงกว่าเดิมด้วย เหมาะกับการยิงเป้าหมายไกลๆในสงครามสมัยใหม่มาก ๆ ครับ
แล้วนอกจากเรื่องกระสุน เรื่องตัวปืน การออกแบบวัสดุพวกนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างคะ
ตัวโครงปืนนี้น่าสนใจครับ เป็นแบบผสมผสาน ใช้ทั้งอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็พวกวัสดุสังเคราะห์ไฟเบอร์กลาส
อืม ค่ะ
ทำให้มันแข็งแรงทนทาน แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้มากเกินไป อยู่ที่ประมาณเอ่อเกือบเกือบเจ็ดกิโลกรัม ยังไม่รวมของแต่งนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เห็นมีรางพิคาตินี่รอบตัวเลย อันนี้คือติดอุปกรณ์เสริมได้เพียบเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ครับ นี่คือหัวใจของความยืดหยุ่น หรือ modularity ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ ในอาวุธยุคนี้
ครับ คือปืนกระบอกเดียวเนี่ยสามารถปรับแต่งให้เข้ากับภารกิจได้หลากหลายมาก ติดกล้องติดเลเซอร์ ไฟฉายได้หมดเลย
แล้วระบบกลไก Bolt Action ล่ะคะ มีการปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นจากเดิมไหมคะ
มีการปรับปรุงให้เอ่อนุ่มนวลขึ้นครับ ลดการสั่นสะเทือน ซึ่งก็ส่งผลต่อความแม่นยำในการยิงด้วย
แต่ว่ากระสุนแรงขึ้นขนาดนี้ การควบคุมปืนแรงถีบมันน่าจะเยอะขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่ครับ ประเด็นนี้เขาก็คิดมาแล้ว ตัวปืนเนี่ยติดตั้ง muzzle brake มาเป็นมาตรฐานเลย เพื่อช่วยลดแรงถีบ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้พลซุ่มยิงควบคุมปืนได้ง่ายขึ้น ยิงนัดต่อไปได้เร็วขึ้น แม่นขึ้นด้วย
แล้วก็ยังรองรับการติด suppressor หรืออุปกรณ์ลดเสียงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมากในทางยุทธวิธีเลย
มันสำคัญยังไงคะ นอกจากเรื่องเสียงเบาลง
คือการลดเสียงแล้วก็ลดแสงที่ปากลำกล้องเนี่ย มันช่วยพรางตำแหน่งพลซุ่มยิงได้ดีเยี่ยมเลยครับ
อือหือ
เหมาะมาก ๆ กับภารกิจลับ ๆ ของหน่วยรบพิเศษ หรือการทำงานในพื้นที่ที่แบบว่าต้องระวังตัวสูง มันไม่ใช่แค่เงียบ แต่มันเพิ่มโอกาสรอดให้พลซุ่มยิงด้วย เพราะข้าศึกหาตำแหน่งเรายากขึ้นเยอะ
เข้าใจเลยค่ะ ทำให้ปืนนี้มันดูเหมาะกับงานหลากหลายจริง ๆ นะคะ ทั้งปฏิบัติการพิเศษ สงครามระยะไกล หรือแม้แต่สนับสนุนหน่วยปกติ
ครับผม
ถ้าให้สรุปสั้นๆ เทียบกับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ตัวเดิม เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็คือยิงไกลขึ้น แรงขึ้น แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะกว่ามาก
ประมาณนั้นเลยครับ จากข้อมูลหรือเสียงตอบรับ จากคนที่ใช้งานจริงในสนามรบทั้งหน่วยปกติ หน่วยพิเศษ ก็ยอมรับกันเรื่องความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือ
ๆ ค่ะ
แล้วก็ความยืดหยุ่นที่ว่านี่แหละครับ แม้ว่าน้ำหนักอาจจะเพิ่มมานิดหน่อย แต่ประสิทธิภาพที่ได้กลับมานี่ถือว่าคุ้มค่า ตอบโจทย์ยุคนี้ได้ดีจริง
งั้นก็สรุปได้ว่า Remington เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ESR เนี่ย เป็นเหมือนการรวมเอาพลังของกระสุน .สามร้อย Win Mag เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งวัสดุการออกแบบที่เน้นความทนทาน แม่นยำ แล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับความซับซ้อนของสนามรบยุคปัจจุบันจริง
อืม แล้วแบบนี้มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตปืนซุ่มยิงเจเนอเรชันต่อไปมันจะพัฒนาไปทางไหนได้อีก
ๆ นั่นสิครับ น่าคิดมาก หลังจาก เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่ก้าวไปไกลเรื่องระยะและก็ความแม่นยำแล้วเนี่ย เอ่อ เจนต่อไปอาจจะเน้นการผสมผสานกับเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นไหม
เช่น
เช่น อาจจะมีระบบ เอ ไอ ช่วยคำนวณการยิงแบบเรียลไทม์หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีพรางตัวที่ล้ำหน้ากว่าเดิมทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นไปอีก
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมาก ๆ ในวงการอาวุธยุคต่อไปเลยครับผม